สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่บุญมีกันสิพามาชมบรรยากาศนะพี่น้อง การเตรียมงานการจัดงานของ พี่น้องชาวชลบุรีนะสำหรับประเพณีวิ่งควายประจำปีนะพี่น้องเนาะ สำหรับประเพณีวิ่งควายประจำปีนี่จัดขึ้นทุกปีครับปีละครั้งครับผมเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆนะพี่น้องซึ่งหาเบิ่งได้ยากมากเลยซุมื้อนะครับผมเนาะ แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกปีนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับปีนี้นะการมีการเตรียมงานที่โอ้โหใหญ่โตเนาะข้างในนี่ก็จะมีเวทีสำหรับเปิดงานนะพี่น้องเนาะ งานนี้สถานที่ก็จัดอยู่หน้า อำเภอนะอำเภอชลบุรีนะผมเนาะ ไปบ่ถือก็ปักหมุดไปเลยครับว่า อำเภอว่าซั่นนะอำเภอเมืองชลบุรีนะ ตรงลานตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะท่าน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสนามแข่งครับพี่น้องสนามแข่งนี่เป็นยังไงบ้างวะสันนะก็มีการ ทำลู่วิ่งอย่างดีเลยนะพี่น้อง สำหรับสองฝั่งก็จะเป็น ห้านนะเป็นสแตนเป็นอัฒจันทร์ให้คนนั่งนะ มีห้านให้ท่านผู้ชมได้นั่งเบิ่งแบบสบายนะครับผมเนาะครับผมแล้วก็ปลอดภัยพร้อมควายบ่สามารถแล่นขึ้นไปได้นะทั้งห้านเนาะก็ไว้แต่คนขึ้นอย่างเดียวว่าซั่นนะ บอกได้เลยครับงานนี้ครับผู้ใดมานี่ถือว่าคุ้มสุดคุ้มแล้วครับผมพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงครับต่างจังหวัดไกลๆบ่ไกลก็ถือว่าบ่ไกลถ้ามีเวลาก็แวะเวียนมาครับผมขับรถบ่กี่ชั่วโมงก็ฮอดนะครับเนาะโดยเฉพาะพี่น้องทั้งฝั่งกรุงเทพนะครับผมเนาะ ระยะทางห่างกันแค่ห้าหกสิบโลเท่านั้นนะครับผมเนาะออกจากเขต กรุงเทพมานะครับผมเนาะขับรถประมาณชั่วโมงนึงครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่โดนนะครับเนาะการเดินทางสะดวกเพราะว่ามีฮอดทางด่วน มาฮอดเลยว่าซั่นนะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งครับผมอัฒจันทร์แล้วหรือว่า อ่าห้านนะสำหรับท่านผู้ชมที่สิขึ้นมานั่งเบิ่งครับผมเนาะ สำหรับข้างบนนี่ครับพี่น้องก็จะมีประมาณหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะกว้างขวางครับคุณพ่อคุณแม่สามารถพาเด็กๆน้องๆมาเบิ่งได้นะครับเนาะปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับ งานนี้เพราะว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับผมรักษาความปลอดภัยมากมายนะผมเนาะ ควายซุมื้อหาเบิ่งยากนะพี่น้องมันบ่คือแต่กี้แต่กี้ยุคเก่ายุคพ่อยุคแม่นี่อยู่ไสก็มีเนาะควายเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้มันบ่มีมันหายากครับผม นะเด็กๆน้อยๆอาจสิบ่เคยเห็นนะคนรุ่นใหม่ครับผมเกิดใหม่ใหญ่หลังครับผมคุณพ่อคุณแม่ก็ว่างๆครับตรงกับวันหยุดพอดีเสาร์อาทิตย์ ก็พาลูกๆมาเบิ่งได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ที่พ่อใหญ่บุญมีมาถ่ายก็จะเป็นเสาร์วันที่หนึ่งครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม งานนี้ก็เริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วล่ะครับผมยี่สิบแปดกันยายนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ นะแต่ว่าควายสิเริ่มแล่นก็วันที่หนึ่งครับ ควายแล่นไปถึงวันที่สี่ครับงานจบวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันที่ วันที่ สามวันที่สี่ก็น่าสิเป็นวันเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับผมเนาะ เนี่ยครับมีประกวดควาย ประเภทตลกขบขันห้วยมันสิหน้าตาเป็นไงว่าควายตลกขบขันนี่แหมนะประกวดควายงามว่าซั่น บ้า ดูแต่เขาเด้อ โอ้เห็นแล้วคือฮอดเนาะพี่น้องสมัยพ่อใหญ่บุญมีเป็นเด็กน้อยก็ตื่นเช้ามาก็ต้องเอาควายไปไปล่ามก่อนนะ ก่อนสิได้ไปโรงเรียนว่าซั่นนะ ต้องช่วยพ่อแม่เฮ็ดงานก่อนเด้ เป็นเด็กน้อยแต่กี้ครับขี้คร้านบ่ได้นะผมเนาะขยันต้องขยัน ก็ขี้คร้านอยู่ดอกแต่ว่าอีพ่ออีแม่เลาก็ไล่ให้ไปเฮ็ดว่าซั่นนะ หัดให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งแต่น้อยนะครับผมเนาะ พ่อใหญ่บุญมีก็เลยเป็นคน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่ว่าซั่นล่ะ อีกโซนนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับผมเนาะสำหรับนักกีฬาเนาะครับผมเนาะผู้เข้าร่วมแข่งขันว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า ขนาด ของควายที่สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้นี่ต้องโตขนาดไหนเนาะ ว้ายแล้วมันคือตัวน้อยแต่ละโอ้ซ้ำกำปั้นนี่แหมซ้ำกระป๋อมปีกเนี่ยมันสิมีแฮงแล่นบ่นี่โอ้คนขึ้นไปนั่งสิบ่หลังหักบ่เนาะล่ะเอ้ย โอ้ นี่รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ครับดำละเมียมเลยครับผมสำหรับอันนี้ควายดอนครับควายเผือกถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งได้นะครับเนาะมันสิมียีนพิเศษของมันหรือไงบ่เนี่ยยีนด้อยอะ เฮ็ดให้ตัวสีขาวทั้งตัวเลยนะครับเนาะ ควายแต่ละตัวก่อนสินำเขามาแข่งขันนะครับได้รับการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับเนาะบ่แม่นอยู่ดีก็มาแล่นเนาะเพราะว่าถ้าเอามาเลยมันก็มันก็ตื่นสนามเนาะมันก็มันก็บ่ฮู้เนาะ มันสิแล่นตำคนเอาเนาะผมเนาะ ทุกตัวก็ผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับเนาะได้ดูแล ผ่านการดูแลอย่างใกล้ชิดจากพี่เลี้ยงเนาะ พี่เลี้ยงหรือว่าทีมงานว่าซั่นนะ อีกโซนนี้ครับผู้ใด บ่อยากนั่งเบิ่งควายแล้วว่าซั่นนะก็สิพาลูกๆหลานๆมาเล่นได้ครับก็สิมีของเล่นเนาะ มีกิจกรรมให้เด็กน้อยได้ร่วมสนุกเยอะแยะมากมายเลยครับผมต้อนรับนะครับผมทุกเพศทุกวัยนะครับผมเนาะบ่แม่นว่าสิเอาใจแต่ผู้ใหญ่มาเบิ่งควายอย่างเดียวเนาะก็เอาใจเด็กน้อยนำเนาะ เวลาเด็กน้อยมาเบิ่งมาเห็นเขาก็สิม่วนสนุกนะครับผมเนาะ ปีหนึ่งมีหนหนึ่งครับพี่น้องพลาดบ่ได้นะครับเนาะเรียนเชิญได้เลยครับผมยังเวลายังเวลาเวลายังมีอีก หลายมื้อนะครับเนาะ ขี่ม้าหมุนก็ได้ครับราคาบัตรแค่สามสิบบาทเท่านั้นเนาะครับผมราคาบัตรแค่สามสิบบาทเท่านั้นครับผม บอกได้เลยครับคุ้มสุดคุ้มครับสำหรับร่วมงานนี้ครับเข้างาน ฟรีครับเข้างานฟรีครับผมนะบ่เห็นว่าจะมีจุดผ่านประตูหม้องใดเนาะครับเนาะ สามารถเข้ามาร่วมงานฟรีได้มาร่วมกิจกรรมได้นะครับเนาะนี่มาส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองอ่าชลบุรีนะครับผมเนาะก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศนั่นแหละครับผมเพราะว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นงานในระดับประเทศนะครับเนาะ อีกหลายโซนนะครับผมเนาะสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผู้ใดมักเล่นกิจกรรมปาโป่งเนาะกิจกรรมงานวัดงานว่านะ ตลอดถนนทั้งเส้นหน้าอำเภอนะครับเนาะมารวมได้นะครับผมเนาะ ครับผมรับรองสนุกแน่นอนครับผมบรรยากาศที่นำมาให้เบิ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะครับผมเนาะงานยังมันเริ่มเนาะเดี๋ยวงานเริ่มสิมาให้เบิ่งใหม่เนาะโอกาสหน้านะครับผมเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่สวัสดีกันนะครับเด้อ